ป๊าดผู้บ่าวสมัยนี้ไลฟ์สด ใส่แต่กางเกงในโตเดียวคอหล่อ อื้อหือ เอาฮอดข้าวหลามมาบาดนี่ แน่ เหม็นหยังน้อบาดนี่ เหม็นหนูตายบ่ เหม็นพัดลมแท้ๆเด้นี่ พัดลมแท้ๆเหม็นแท้งเหม็นคัก เออ ก็ไคแน่เลยแหละเนาะ แน่ สงสัยสิเป็นนำอากาศ อากาศบ่ดี อากาศร้อนอากาศบ่ดี
ยายโอน เจ้ามานั่งทอพัดลมอย่างอยุ่นี่
ไม่หยังละอีนี่เปลี่ยนแต่ชื่อกู อนออนอ
อนออนก็คือกันนั่นล่ะ
โอ้ สิไปไสล่ะนี่
ข่อยจะไปตลาด
ไปตลาดไปซื้อหยัง
ไปซื้อของใส่ส่วนโตนี่ล่ะก็นัดกันแล้วบ่แม่นบ่
เออ แล้วอัน เหม็นบ่ที่ย่างมาเมื่อกี้นี่เหม็นบ่
ก็บ่ได้ล่ะ
เหม็น
เหม็นอีหยังเดี๋ยวนี้
มันมาเป็นบาดๆ เหม็นคือหนูตายนี่นี่พัดลมนี่ มันผ่านมามันผ่านมาเหม็นเหม็นเป็นตาไนเหม็นคัก
เหม็นแห้งบ่เถอะ
เหม็น
เหม็นแห้งบ่ติพัดลมเนาะ
แม่น
นี่
หั่น ไข้แน่บัดนี้
เศร้าเลยแม่นบ่
เออบ่เหม็นแล้ว
เอานี่เลือฟ้าเอาไปกิน
อีหยังล่ะเลือฟ้า
ผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพสตรีดูแลจากภายในจังสิเห็นบ่นี่ สู่ภายนอก
โอ้ สั่งจังใดล่ะ
อยากได้บ่
อยากได้
085-647-1234 เพิ่นมาส่งฮอดบ้าน
อันนี้คือบ่มีซั่น
เอาของข่อยเนาะข่อยก็ไว้ในห้องพุ่นตัว
อย่าลืมสั่งให้เด้อ
เออเอามา
จำปีจำปี
อิหยัง
ผู้บ่าวผู้บ่าว ฮู้จักอยู่บ่
ผู้ใดวะคือหน้าคุ้นๆ
เอ้า ก็ไอ้สมหั่นเด้
ไอ้สมใด
ไอ้สมสัปเหร่อ
ไปจีบกันแต่ยามใดเนาะ
ผู้บ่าวข่อย ผู้บ่าวข่อย
เฮ้ย
เออ เขามาจีบ
เจ้านี่
เขามาจีบ
อย่าว่าเถาะ
แต่คนมันงามเนาะ
เฮ้ย แต่กลับแต่มาเลมานี่ ขี้คร้านกะขี้คร้าน ตื่นมาน่ะ ฟันก็บ่แปรง ฮู้จักแปรงแหน่เด้อฟันน่ะ ยาสีฟันแอตตาแซนเด้อ บาดที่นี่สวยมาน้ำก็บ่อาบ สบู่สมุนไพรเหยื่อไพรชิงหลิง ฮู้จักอาบแน่ในห้องน้ำนั่น
จำปี
อิหยังยาย
เอื้อยสิบอก คันเขาสิฮัก ตื่นสวยเขาก็ฮัก เฮ้ย คันเขาสิมัก นอนเว็นอยู่เขาก็มัก เฮ้ย คันเขาสิฮัก น้ำบ่อาบเขาก็ฮัก
เฮ้ย
และที่สำคัญ
เออ
คันเขาสิฮัก คือจั่งบักสมนี่ ส่งในบ่ใส่เขาก็ฮัก
เฮ้ย คันเขาสิฮัก
นั่น เหม็นอีกแล้ว เหม็นเป็นตาหน่าย เหม็นคัก บ่เป็นหยัง เย็น เย็นสบาย